เจริญธรรม จากชาวชุมชน เชียงรายอโศก ดำรงความดีเอื้อ
ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า กิจกรรมฟังธรรมวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ ฝนตกหนักตั้งแต่ตี 5 จนถึง 7 นาฬิกากว่าๆ จึงทำให้คนมาร่วมกิจกรรมวันนี้น้อยกว่าปกติ ไม่ถึง 30 คน แต่มีแขกพิเศษมาจากเชียงใหม่ นั้นคือคุณโก้ หรือคุณดนัยและคุณอาภรณ์ภรรยา เจ้าของร้านทองที่ประตูเชียงใหม่ ท่านเป็นจิตอาสา ขับรถมาส่งท่านสมณะดินทอง เพื่อมาทำฟันกับคุณหมอกิตก้อง คูสุวรรณ ไตรรัตน์ทันตแพทย์ ส่วนอาหารใจ หรือธรรมก่อนฉัน วันนี้ได้นิมนต์ท่านสมณะดินทองเป็นผู้ให้อาหารใจ ภาคบ่ายช่วงพบสมณะ เราได้ไปช่วยกันพัฒนาถนนทางขึ้นแป๋ดอย เนื่องจากฝนตกน้ำเซาะ ทำให้ถนนเป็นหลุมเป็นร่อง วันนี้ไม่เสร็จจึงนัดรวมพลกันใหม่ในวันพุธที่ 10 กรกฎาคม โดยมีคุณแมนสปริงเกอร์ กับอาจารย์จรัญเป็นวิศวกร ช่วยกันตีแบบ เตรียมเทปูนให้แข็งแรง สรุป ภาคเช้าเราได้พัฒนาจิตใจ ภาคบ่ายเราได้พัฒนาถนน เมื่อไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจ จะพัฒนาอะไรก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคน จึงเกิดผลพัฒนาที่ถาวร พัฒนานอก พัฒนาใน พัฒนากาย พัฒนาจิต พัฒนาอะไรก็ติด ถ้าจิตไม่ได้พัฒนา เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
หมายสุดแดนแคว้นไทย หมู่เฮาเจียงฮายน้อมใจกายเป็นผู้รับใช้ รวมน้ำใจเชื่อมต่อกันไว้ สื่อความหมายชาวบุญนิยม ชาวชุมชนเชียงรายอโศก เสริมสร้างโลกชีวิตเกษตรอุดม ศีลธรรมนำเส้นทางพาใจรื่นรมย์ สมานเกลียวกลมร่วมกอบกู้ฟ้าดิน อโศกล้านนาญาติธรรมพี่น้องทั่วแดนดิน สามัคคี